แล้วก็จะมีนักบินหนึ่งนายนะครับ ด้านซ้าย ไม่เห็นนักบิน โหลมแรงจริงครับวันนี้สั่งหุบล้อนะ ลมแรงมาก <laughs> เขาก็พยายามสู้นะครับ
ลมตีมากเลย
อันนี้คือหันขวางลมเลยนะครับสั่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำเฮลิคอปเตอร์ Airwolf นะครับสำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของส่งมาแต่งเพิ่มนะครับผมส่งมาให้เซตแล้วก็แต่งเพิ่มตัว ลำเป็นลำบินด้วยระบบ GPS นะครับ มอเตอร์หางนะครับ เป็นระบบหาง brushless นะครับผมก็เดี๋ยวจะส่งมาให้ผมทำการรื้อแล้วก็แต่งไฟสเกลแล้วก็ใส่นักบินนะครับผมเท่าที่ดูเนี่ยนักบินเนี่ยใส่ได้แค่ นายเดียวนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย มันติด servo เพราะว่าลำนี้มันสั่งหุบล้อได้นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้บินเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ 4,300 มิลลิแอมป์ 4 เซลล์ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ 4,300 มิลลิแอมป์ 4 เซลล์นะครับผมไซส์ 450 นะครับ ใส่แบตก้อนใหญ่ได้ เพราะว่าเป็นตัวเฟรมที่ออกแบบมาใหม่นะครับ นี่ครับทำ body ทั้งตัวเฟรมเลยนะครับ ออกแบบใหม่เพื่อให้ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ได้ไซส์ 450 แต่บินได้ 8 นาที up นะครับผม 8 นาทีขึ้นไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้สำหรับลำนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นี่นะครับ อาวุธครบพร้อม เดี๋ยวต้องทำการรื้อตัวเฟรมออกมานะครับ แล้วก็ หามุม หาจุดติดตั้งไฟ สำหรับลำนี้พี่เจ้าของขอให้มีไฟตรง กลางบริเวณตรงกลางด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ เพราะว่าเป็นระบบหาง brushless ข้างในตรงนี้จะโล่งนะครับผม ทำอะไรได้เยอะนะครับผม ถ้าเป็นระบบเดิมตรงนี้จะเป็นบูมหาง ข้างในจะมีพื้นที่ที่คับแคบนะครับผม ไม่สามารถติด GPS ไว้ด้านในด้วยนะครับ แต่สำหรับลำนี้เห็นไหมครับ เป็นไซส์ 450 ไซส์เล็กก็จริง แต่ไม่มีกล่อง GPS เพราะกล่อง GPS ถูกซ่อนอยู่ข้างในแล้ว นะครับ โอเคครับ ข้อดีของ งานหาง brushless ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะลุยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ทำการรื้อเฟรม ออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการเริ่ม เดินสายไฟต่างๆนะครับ แล้วก็ ทำการเตรียมจุดที่จะติดตั้งทำการสวิตช์เตรียมสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม นะครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นตัวเฟรมที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคลุยกันครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันครับ ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ รื้อตัวเฟรมออกมาจาก body นะครับติดตั้ง ชุดไฟสเกลที่สั่งงานด้วยรีโมทนะครับผมแล้วก็ลำนี้สั่งหุบล้อกางล้อด้วยนะครับแล้วก็เซตกล่องเช็คกล่องนะครับ maintenance กล่อง แล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบบินกันนะครับนี่นะครับ ใช้สวิตช์นี้ในการควบคุมนะครับเนื่องจากว่า receiver ตัวนี้เป็น receiver ที่เสียบ PWM ได้ 6 ช่องนะครับแต่ S-Bus รับได้ 10 ช่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เซตพ่วงนะครับผมก็หุบล้อกางล้อกับสวิตช์นี้พร้อมกับควบคุมไฟ ตัดมานี่หน่อยลูกยกกล้องให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะต้องถ่าย คลิปอ่ะเดินมาข้างหลังพ่อ จับนี่นะให้เห็นตัวลำ โอเคนี่ครับใช้สวิตช์นี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเล่นไฟนะครับให้เราดีดสวิตช์ ไวๆนะครับขึ้นลงเห็นไหมครับ ล้อก็ยังไม่หุบเห็นไหมครับแล้วก็ตัวไฟค้าง นะครับดีดอีกทีนึงก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับเราให้ดูรอบลำก่อนนะครับ ตามสั่งนะครับมีไฟหางมีไฟกลางมีไฟท่อไอพ่น2 4ท่อไอพ่น4จุดนะครับข้างบน2ข้างล่างคู่กว้างนี่นะครับแล้วก็ ซ้ายขวานะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าคราวนี้พอเราสั่ง step ไฟอีกทีหนึ่งนะครับดีดสวิตช์ดีนะครับ ขึ้นลงเห็นไหมครับ จะเป็นกระพริบ4จุดไล่ตำแหน่งไปนะครับหางกลางซ้ายขวาดีดอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นกระพริบเร็วขึ้น เห็นไหมครับจะกระพริบสลับเร็วขึ้น ดีดอีกทีหนึ่งจะเป็นปิด เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ต้องการหุบล้อนะครับให้ดีด ค้างเฉยๆไม่ต้องดีดขึ้นลง ล้อก็จะหุบถ้าต้องการกางก็ดีดขึ้นล้อก็จะกาง โอเคครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็อันนี้ นักบิน สเกลนะครับลงไว้1นายทางด้านซ้าย ตัดยืนรอตรงนี้แป๊บนึง นี่ครับนักบินสเกลลง1นายทางด้านซ้ายเห็นไหมครับผม นี่ครับมี detail มีลูกตานะครับ โอเคครับผมจริงๆก็ลงได้แค่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะฝั่งขวาเป็น servo ดึงล้อนะครับผม ลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม มาเล่น RC กันครับเดี๋ยวไปบินกันครับ โอเคครับผม ทดสอบบินนะครับ โอเคครับ Position Hold นะครับผม ไฟสเกลชัดมากนะครับขณะนี้ตอนกลางวันนะครับผม เป็นไฟระบบ High Volt นะครับ แรงดันไฟฟ้าสูงตัวไฟมันก็เลยสว่างมากนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะท่อไอพ่นด้านล่างนะครับสองดวงล่างสองดวงบน ถ้าบินต่ำลงมาก็จะเห็นชัด เห็นไหมครับสองดวงบน โอเค ระหว่างด้านหน้าไฟข้างซ้ายข้างขวาสีเขียวสีแดงทำงานครบทุกดวงนะครับ สั่งหุบล้อนะครับโอ้ลมแรงมากนะ <laughs> ตัวลำอย่างนี้คือโดนลมกดนะครับ สั่งกางล้อนะครับ เวลาหุบกลางซูมเห็นปะเดี๋ยวจะหัน
ขอซูมอีกที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหันหน้าให้เห็นนักบินด้วย
สูงสูงอ่ะ
นะครับก็จะมีนักบินหนึ่งนายนะครับด้านซ้ายให้เห็นนักบินโหลมแรงจริงครับวันนี้สั่งหุบล้อนะลมแรงมาก <laughs> เขาก็พยายามสู้นะครับอันนี้คือหันขวางลมเลยนะครับสั่งกางล้อนะครับโอ้วันนี้ลมจริงโอเคนี่บินด้วย
เดี๋ยว ลมตีมากเลย
GPS นะครับ GPS ก็ตัวกล่องพยายามกันให้เต็มที่แล้วนะครับคราวนี้จะบินวงกลมเลข8นะครับ ไฟสเกลชัดเจนมาก ตอนนี้ก็ประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆนะครับผมโอ้ไฟท่อไอพ่นสวยมากครับผมชัดนะครับบินเลข8นะครับหางนะครับเลข8อัตโนมัตินะครับระหว่างที่บินเล่นก็เล่นสวิตช์ไฟได้นะครับก็แค่กดสับขึ้นสับลงนะครับเห็นไหมครับตัวไฟก็จะติดแล้วถ้าต้องการให้กระพริบก็สับขึ้นสับลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวล้อนะครับมันมีตัวโปรแกรม delay ดึงล้ออยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าสับแล้วล้อมันจะหุบเลยนะครับมันหน่วงให้เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นไฟทั้งที่เป็นสวิตช์เดียวกันกับที่บังคับล้อ retract ได้เลยนะครับโอเคครับสั่งเบรกเนาะอันนี้จะบินด้วยมือตัวเองครับ
อ๋อ ครับบินง่ายนะครับผมมือเดียวได้เลย ขึ้นจะลงแล้วแต่เรานะครับ โอ้ไฟท่อสวยมากชอบไฟท่อมากเลย โอเคครับผมแล้วลำนี้บินได้นานนะครับต่อไปจะสั่งบินกลับมาจอดเองนะครับโหมด Return Home ระหว่าง Return เราก็เล่นหุบล้อกลางล้อได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ผมสั่งหุบล้อไว้นะครับเดี๋ยวพอตอนลงมาใกล้ๆจอดผมจะสั่งกางล้อ ตัวนี้บินด้วยแบตเตอรี่4เซลล์นะครับ ขนาด 4,300 มิลลิแอมเป็นไซส์ 450 ก็จริงนะครับผมแต่ใส่แบตก้อนใหญ่ได้เพราะว่าตัวลำออกแบบใหม่หมดนะครับเพื่อให้ห้องนักบิน battery box ใหญ่นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะมีพื้นที่พอที่จะใส่นักบินมีพื้นที่พอที่จะใส่พวกชุดไฟสเกลสวิตช์ไฟอิเล็กทรอนิกส์ต้องรวมเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้มา test บินนะครับว่าตัวสายทุกอย่างที่เราเก็บไว้เนี่ย นะครับเก็บไว้ดีเวลาตอนบินไม่ได้มีสายเข้าไปติด main gear นะครับผมแล้วก็เซตกล่องใหม่เซต swash plate ใหม่นะครับเพราะว่าลำนี้บินไปแล้วประมาณ400กว่านาทีนะครับก็ถึงรอบ maintenance ครับผม นี่นะครับ มาใกล้นะฮะ อันนี้ เดี๋ยวสั่งกางล้อนะครับสั่งกางล้อ ถึงพื้นเองแล้วก็ดับเครื่องเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ชุดหางชุดตัวลำที่เป็นหาง brushless นะครับตัว head ก็จะหมุนฟรีอิสระค่อนข้างเยอะนะครับเพราะไม่มีกลไกได้มาที่หางนะครับผม จะทำให้ลดภาระที่ชุดโรเตอร์หลัก ได้ส่วนหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับมันจะหมุนนานหน่อย เพราะมันลื่น นี่เรียบร้อยครับผมชอบท่อไอพ่นมากท่อไอพ่น สว่างชัดสวยมากเลยครับ โอเค ลำนี้ทั้งหมด9ดวงนะครับก็ตามที่พี่เจ้าของลำต้องการนะครับพี่เจ้าของลำขอตรงกลางด้วยนะครับก็จัดให้เรียบร้อยจริงๆมุมซ้ายขวาเนี่ยหาจุดติดตั้งยากเพราะว่ามันเป็นไซส์450ด้านข้างมันจะถูกบังคับเพราะมันจะใกล้พวกตัวเฟรมภายในนะครับใกล้พวก main gear ใกล้พวกอะไรเงี้ยแต่ก็หาจุดติดตั้งให้นะครับตามที่ต้องการนี่ด้านหน้าส่องสว่างนะครับบินตอนกลางวันเห็นชัดตอนกลางคืนนี่สว่างวาบเลยนะครับผมหายห่วงเลย ระบบหางเป็นมอเตอร์ brushless หางนิ่งมากนะครับข้างหลังติดให้ตามต้องการนะครับผม ครบทุกจุดโอเคครับ สวยครับมาเล่น RC ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นะครับมีนักบินด้วยนะด้านซ้าย1คน นะตามที่พี่เจ้าของลำขอ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ